วีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมกับครูปิด Channel หรือ Dodo Chanal นะครับ วันนี้ผมก็จะไม่มีอะไรมาก นะ ก็คือไม่มีคลิปจะลง เดี๋ยววันนี้ก็จะมา reaction เรื่องหน้าตาของ skizz ก็คือคนนี้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ YouTube ไว้ข้างล่างนะ ลิงก์ แล้วก็ ไอเนี่ยที่ผมเขียน โอเค เดี๋ยวเรามา
ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชม
ดูหน้าของ skizz โอเคครับ ดูไปเรื่อยๆครับ เราก็จะได้เห็นหน้า skizz ชัดเจนเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้ของจริงนะไม่ได้หลอก เนี่ยอันนี้เลย skizz โอเคเก็ตยังครับ โอเคก็แค่นี้แหละ ใครอยากให้ผม cast เกมอะไรอีกก็ พิมพ์คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลย สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย